สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีคอนเทนต์สั้นๆก่อนเปิดลีกมาให้ดูกันเล่นๆนะครับนั่นก็คือห้าเทคนิคที่มือใหม่ควรรู้นะครับแต่ไม่รู้ดีกว่าครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ไหมนะครับเอาเป็นว่าผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นข้อที่แบบเพื่อนๆจะต้องแบบว้าวมากแน่ๆเพราะขนาดผมยังว้าวเลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับว่าข้อที่ห้ามันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับเทคนิคแรกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไอ้บ้าที่ไหนทำหรือเปล่านะครับก็ตามชื่อคลิปอ่ะเนาะไม่รู้ดีกว่านะครับก็เป็นการลดเลเวลตัวเองนะครับโดยการขาย Orb of Scouring กับ Scroll Wisdom นะครับจะได้หนังสือมาตอนนี้ผมเลเวลเก้าสิบสามใช่ไหมพอกดใช้ปุ๊บเหลือเลเวลเก้าสิบสองทันทีเลยโอ้โหเทคนิคโคตรเทพบอกเลยจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์อยู่นะถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ไปดูคลิป Endless Heist ที่ผมทำไว้เมื่อต้นลีก Sentinel นะครับก็จะเข้าใจว่าเทคนิคนี้มันเอาไปทำอะไรครับ เทคนิคถัดไปนะครับเป็นเทคนิคที่ไม่รู้ว่ามีใครทำหรือเปล่านะเป็นเทคนิคการจัดคลังที่ผมอยากมาแชร์ครับสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะเลื่อนไอ้คลังอันเนี้ยไปไว้ล่างสุดอะปกติทำไงลากใช่ปะลากอืมอ่ะอืมไปไป ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะอยู่ล่างสุดแล้วแล้วดูคลังที่ผมมีดิมันก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงใช่ไหมถือหรือจะไม่เยอะก็ไม่ได้สำคัญนะแต่ว่ามัน ไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ที่จะลากใช่ไหมผมมีเทคนิคดีๆให้ครับสมมุติว่าเอาใหม่ผมอยากจะเอาไอ้คลัง currency ไม่เอาดีกว่าเอาอยู่กลางๆดีกว่าคลัง map เนี่ยมาอยู่ล่างสุดใช่ไหมครับเทคนิคที่ผมทำก็คือผมมาล่างสุดก่อนเลยแล้วผมกดคลิกขวารัวๆครับเพราะคลิกขวามันจะเด้งไปบนสุดใช่ปะเนี่ยอันฟาร์มผมขึ้นไปแล้ว วี ดี ดี Slinger ขึ้นไปแล้วผมกดเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้คลัง map มาอยู่ล่างสุดใช่ปะแล้วผมก็เว้นคลัง map ไว้แล้วก็กดคลิกขวาที่คลังอื่นครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเท่านี้ก็มาอยู่ล่างสุดแล้วเราไม่ต้องลากอะไรให้มันเสียเวลานะครับเพราะว่าเวลาลากเนี่ยมันแบบมันไม่ค่อยคล่องอ่ะเห็นไหมครับมันจะแบบติดๆขัดๆนิดนึงผมก็เลยไม่ค่อยชอบครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเทคนิคต่อไปนะครับเป็นเทคนิคที่มีประโยชน์มากๆอันนี้อาจจะควรรู้ก็ได้นะเป็นเทคนิคการใช้ Orb of Binding ครับเพราะว่ามันจะทำให้เรา craft ไอเทมหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่นผมจะ craft รองเท้าเนี่ยที่มีแค่สองรูเชื่อมกันใช่ไหมพอกดปุ๊บมันจะกลายเป็นไอเทม rare ที่มีสี่รูเชื่อมกันแต่ว่าไอเทมไหนที่มีไม่ถึงสี่รูอย่างเช่นอันเนี้ย มีสองรูใช่ไหมแต่ max สุดมาได้สามรูกดปุ๊บมันก็จะเป็นสามรูเชื่อมกันตัวไอเทมที่ไม่มีรูเนี่ยก็ได้อยู่ดีคือใช้ craft map มีประโยชน์มากเลยนะเพราะว่า Orb of Binding เนี่ยมันถูกแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้ craft เสื้อล่ะที่มีหกลิงก์เนี่ยมันก็จะเหลือสี่ลิงก์ อันนี้ไม่รู้ดีกว่านะเอ้หรือจริงๆควรรู้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกันนะครับอย่าเอา Orb of Binding ไป craft ไอเทมที่มีหกรูนะครับหรือหกรูเชื่อมกันเชื่อมไม่เชื่อมไม่รู้แหละแต่อย่าใช้ครับเทคนิคต่อไปครับเป็นเทคนิคที่อาจจะมีประโยชน์มั้งสำหรับคนที่มีคลังน้ำมันใช่ไหมสมมุติว่าเราอยากจะอัพน้ำมันเนี่ยเราก็ทำไงกดอืมยิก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 เลยยิกยิกยิกเลยเราสามารถกด Control คลิกได้ปะ ไม่ได้เราต้องกดยิกยิกสมมุติว่าเราอยากจะอัพทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยเทคนิคที่จะทำให้อัพไวขึ้นนะครับก็คือเอาอัปเกรดออกครับแล้วก็เอามาอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาไปขายครับ เนี่ยเท่านี้นะครับเราก็คลิกน้อยลงแล้ว ง่ายนิดเดียวเองครับ เก็บก่อน แล้วก็มาถึงเทคนิคสุดท้ายนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากๆที่ผมบอกไปนะครับก็คือขวดเลือดเรานะครับถ้าสมมติว่าขวดเลือดเราหน้าตาแบบนี้นะครับเวลาเรากดใช้เนี่ยเวลาสมมติเราใกล้ตายใช่ไหมเรากดใช้ลูกปั๊บปั๊บปั๊บมันจะหมดทันทีเลยครับแต่ว่ามันมีเทคนิคแบบเทพสองร้อย ไอ คิว มากซึ่งผมไปเอามาจากสตรีมเมอร์ที่ชื่อว่า Havoc นะครับทุกคนน่าจะรู้จักแหละเขาเป็น speedrunner เนาะเขาใช้ขวดหน้าตาแบบนี้ครับมันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ไม่ใช่ว่าเป็นขวด Sacred Life หรืออะไรนะมันเป็นขวดอะไรก็ได้ครับขอแค่มี sub เอ้ยไม่มี suffix ครับซึ่งอันเนี้ยผมมี prefix instant recovery ใช่ไหมไม่ว่าผมจะกดกี่ทีอ่ะทุกคนได้ยินเสียงคีย์บอร์ดปะไม่ว่าผมจะกดกี่ทีอ่ะอ๋อไม่ใช่กดผิดปุ่มเอ้ยถูกแล้วกดกดกดกี่ทีอ่ะขวดมันก็จะไม่ลดเว้ยขวดมันก็จะไม่ลด เพราะว่ามันไม่มี suffix ซึ่งอันเนี้ยมีประโยชน์มากเวลาสู้บอสนะครับสมมุติว่าคุณไม่จำเป็นต้องมี suffix อะไรอย่างเช่นอันเนี้ยไว้กัน corrupted blood ใช่ไหมสมมุติว่าไม่ได้ต้องการกัน corrupted blood ก็ไม่ต้องเอา suffix ครับจะสามารถทำให้เราเนี่ยสแปมขวดได้แบบเต็มที่เลยสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบใกล้ตายแล้วอะไรเงี้ยกดยิกๆเลยแล้วพอเลือดเราลดปุ๊บอะขวดมันถึงจะทำงานครับไงว้าวไหมผมมาเห็นครั้งแรกแล้วผมว้าวมากเทคนิคนี้ อ่ะสำหรับห้าเทคนิคที่ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยต้องได้อะไรไปบ้างแหละจากคลิปนี้ใช่ไหมครับก็เป็นคลิปสั้นๆที่ถ่ายมาให้ดูกันเล่นๆเนาะสำหรับใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของผมในอนาคตนั่นเองครับแล้วก็ใครที่มีเทคนิคเพิ่มเติมที่อยากจะแชร์เนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์ให้ฟังกันได้เลยครับแล้วก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิกช่องทุกๆท่านนะครับเหมือนเดิมครับนั่นคือคุณพอสเลนเซียคุณยูคุณโชรามคุณมิตซี่คุณเดอะบิ๊กเบนคุณไอผูดคุณภูรินัทคุณโลโลคุณกัตคุณขอกระจกหน่อยครับไม่ให้คุณช้าคำไปนะครับคุณล็อกเกมคุณฟันนะจ๊ะคุณธนาธรคุณแดดบันคุณพีทคุณอัญญาคุณน็อตคุณโอวาลีนะครับรวมไปถึงคนอื่นๆที่สนับสนุนกันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกๆคนมากนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย